มื้อนี้อ้ายแคนเพิ่นมีเรื่องของรัฐบาลค่ะเพิ่นยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลนะคะและการอุตสาหกรรมรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากอ้ายแคนค่ะ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องครับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับรัฐบาลยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและกากอุตสาหกรรมรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับโดยเพิ่นได้มีการปรับปรุงประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่บ่ใช้แล้ว พุทธศักราช 2566 ครับประกาศนั้นก็มีข้อกำหนดไว้ว่าผู้ที่ก่อกำเนิดของเสีย 60,638 โรงงานทั่วประเทศต้องมีการส่งรายงานประจำปีภายในวันที่ 1 เมษายนของปีถัดไปในส่วนของผู้รับบำบัดกำจัดของเสียคือโรงงานลำดับประเภท 101 105 และก็106 จำนวน 2,500 โรงงานทั่วประเทศต้องส่งรายงานประจำเดือนเกี่ยวกับการจัดการวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปซึ่งตามประกาศฉบับนี้ก็ต้องมีการรายงานข้อมูลเทื่อแรกในวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 สำหรับผู้ฝ่าฝืนบ่ส่งรายงานหรือว่าส่งล่าช้าก็สิมีโทษปรับสูงสุด 20,000 บาทรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่บ่ได้รับขออนุญาตการจัดการกากอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องกระทรวงอุตสาหกรรมสามารถเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานได้บ่ให้ดำเนินกิจการต่อครับการเฮ็ดแบบนี้ครับก็สิเฮ็ดให้เรารู้ว่าโรงงานที่ผลิตสินค้าต่างๆทั่วประเทศหรือว่าอิหยังก็ตามแต่นี่ผลิตขยะประเภทใดออกมาแน่และโรงงานที่รับบำบัดรับกำจัดนั้นได้จัดการขยะอย่างถูกต้องถูกวิธีเพื่อบ่ให้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนสุผู้สุคนหรือบ่มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ